วันนี้สิบหกพฤษภา โอ้ NENO ใกล้จะครบเดือนแล้ว โอ้ วันนี้นอนเอง NENO นอนเอง ปะจิ้ว นอนเล่นนะครับเนี่ย อืม ตั้งแต่เช้านอนมาตั้งเยอะแล้วนะ อืม นี่นอนเล่นเองเออ อึดจิ้วอึดจิ้ว บิดไปเรื่อยๆลูก โอ้โห ชิชิชิ โอ้ย โอ้มีเลอะออกมานิดนึงเหรอหืม ฮะ สู้กล้องไหมลูก เราสู้กล้องหรือเปล่า อู้ ทำปากเล็กเหรอ <laughs> ทำปากเล็กเหรอครับ หืม เดี๋ยวส่งไปให้บัวมาดู เออเคิมเหรอหืม เอ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะเห็นมาม่ายังเนี่ย หู หู โอ้ โอ้ ร้อนใช่ไหม ทำปากเล็กปากแหลมเหรออืมทำปากธรรมชาติเหรอ อืม เฮ้ย ไม่ขี้เกียจละ โอ้โห หืม โอ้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  เอ้ยยังเห็นรักยิ้มอยู่ โอ้โอ้ ไหนดูทั้งตัวชี้น่ารักไหมเสื้อตัวนี้ เหล่าโก เหล่าโกสุรีใช่ไหม หืม หืม โชว์รักยิ้มสองข้างเหรอ เออ เออ โชว์เหงือกด้วย เออ เออจ้าอ่า อ่า โอ้ ไม่นอนหรอกเราอะใช่ไหม ไม่นอนนี่ โอ้ โอ้ <laughs> นอนเล่นเลยลูกเมื่อเช้านอนเยอะเมื่อคืนก็ไม่ยอมนอนเท่าไหร่ <laughs> ทำตาพระจันทร์เหรอ NENO ทำตาพระจันทร์เหรอคะ โอ้โห โอ้ทำหน้า โอ้โหทำหน้าอะไรของหนูอู้ทำปากเล็กทำปากเล็ก หืม ทำหน้าอะไรเนี่ย <laughs> ทำปากเล็กหืม โอ้ยเมื่อย อืม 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 บิดไปเรื่อยๆ อ่ายังบิดไม่เสร็จ NENO บิดไม่หยุด บิดเก่งลูกบิดเก่ง NENO บิดเก่งเอ้ย บิดเก่งอ่ะ